สวัสดีเจ้า ยายดาวไปซื้อหน่อไม้สดมาเนาะ ประเทศญี่ปุ่นหน่อไม้สดออกแล้วเนอะ ไปซื้อมาหางหนึ่งเนาะหน่อในดินเจ้าหน่อนาง หางนี่เก้าร้อยแปดสิบเยนเจ้า บวกภาษีก็หนึ่งพันห้าสิบ ห้าสิบเก้าเยนเนาะ ประมาณสามร้อยบาท หางนี่เจ้า สามร้อยบาทไทยเนาะ ป้าดาวจะเอามาแกงใส่ปลาร้าแกงใส่น้ำปูเจ้า หน่อนางเนาะ ไปซื้อมาหางเดียวอยู่เจ้า มันแปลงดำแปลงเหลือมไป กินบองกินปองปีปองเดือนเนาะ กำเดียวก่อนเจ้าเดี๋ยวถ้ามันลดถ้ามันถูกคำน้อยก่อนจะไปซื้อมาเยอะๆเนาะ เป็นไงเจ้ากินคนเดียวอิ่มอยู่เนาะ ผ่านเรียบร้อยแล้วเจ้าหนอหนึ่งหางเนาะ มีน้ำพริกแกง น้ำยานาง สะอมเจ้าไปเจ้าค่ะไปแกงกันเนาะ เอาหนอลงต้มกันเจ้า เทเลยเทเลยอีกอะ เนี่ยเจ้านอนหนึ่งหางแกะได้ถ้วยหนึ่งเนาะ ต้มนอกันเจ้า กำเดียวก็อันก่อยเอาพริกใส่ที่หลังเนาะ ต้มนอให้มันสุกก่อนเจ้าอีกอะ เพราะมันหืนเนาะ นอในดินนอนางก็คงจะต้มมาเหมือนนะเจ้า นอญี่ปุ่นออกแล้ว โอ้กำเดียวคลิปป้าดาวเนี่ยมีกะแกงนอแกงนอ <laughs> โอ้ปีไหนมีข้างหนึ่งเนาะ เอาพริกใส่เลยเจ้า น้ำปลาร้า เอาเป็นตัวใช่ไหมเนาะ เพราะเจ้านอมาเยอะเนาะ หน่อมันมาเยอะเจ้า ใส่เยอะแล้วก็จะเหม็นเกินเจ้า แกงต่อ พ่อป้าดาวตำพริกนี่ป้าดาวก็ใส่อันกะปิไปตัวเนาะ ไม่ใช่ว่าเฮาอยู่ๆจะไปขุดหนอได้บ่ได้นะเจ้าเมืองนอก เปิ้นมีเจ้าของเจ้า หนอเมืองนอกต้นไม้เป็นเล่มเป็นเล่มนั่นนะ เดี๋ยวโดนจับปิดคอกเจ้า เปิ้นมีเจ้าของทุกปีเปิ้นจะขุดหนอมาขายโอ้ให้จะรวยเนาะ หนอมันแปง พอพอหันอันนออันในห้างนะเปียนอหางนี่นะเจ้า ใส่ในตะกร้าโอ้ก็เดี๋ยวจะอันขากลับบ้านจะไปอัน ออมไปดูที่บ้านที่เปิ้นขายเอาเปิ้นปิดไปเหียค่ำ ได้หางเดียวเนี่ยเจ้าเอามาแกงนี่แหละ ป้าดาวจะไปมาอวดแกงน้อยโอ้ไปว่าอันน่ะเจ้า คนอยู่เมืองนอกนะ ตอนนี้นอกำลังออกนะบ่มีไผได้กินนะนี่ ไม่มีไผกล้าซื้อว่ะเจ้า มันแพง ปุ้นเขาจะล็อกกินตอนมันถูกๆนอยาวมันเจ้า เติมเกลือเจ้าเติมเกลือ ใส่ผงชูรสเจ้า พอละ มันบ่ใครออกเนาะ บ่ใครใส่เยอะก็หา เอาชะอมใส่เจ้าป้าดาวใส่แต่ชะอมก็พอละเจ้ามันมันจะเยอะมันเกินไป ใบแมงลักก็มีเจ้า ใบโหระพาก็มีเจ้าแต่บ่ใส่ โอกาสชะอมก็พอแล้วเจ้า ได้ใส่แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ ได้ใส่แค่นี้ก็ดีแล้วเจ้า อยู่เมืองนอกเจ้า ใส่ผักเยอะก็เดี๋ยวก็แกงผักไปเหี่ยกะเจ้า ไปใจแกงนอมาเนาะ โอ้ เอาชะอมใส่แล้วหอมเจ้า อืม อร่อย หอมห่าเจ้า แกงใส่ปลาร้าโดยเฉพาะเลยเนี่ย ใส่เกลืออีกนิดหนึ่งเนาะ แกงใส่ปลาร้า หวานหวานเจ้า ป้าดาวใส่ผงชูรสนิดเดียวมันได้นะ มันเป็นนอนางอะเนาะ เหมาะขนาดเจ้า อืม นอนางมันต้องล้ำเนาะ ถึงมันแป้งก็เป็นอย่างเจ้า มันเหมาะ มันหวานเนาะ แกงเสียเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้าป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ